สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง Motorcycle Review อีกครั้งก็แล้วกันครับซึ่งวันนี้ทางช่องขอนำพาทุกท่านนะครับมาพบกับการรีวิวรถ Honnda ในรุ่นใหม่ล่าสุดนะก็คือ All New Wave หนึ่งสองห้า ไอ นะครับตัวท็อปเลยครับตัวนี้ก็คือ สตาร์ทมือมีล้อแม็กแล้วก็สีที่เห็นนะก็คือเป็นแดงเทานะครับนี่เลยครับ โอเคครับเบื้องต้นให้กับทุกท่านได้ดูได้แบบชมกันแบบรอบๆนะครับนี่นะฮะ ก็จะมีคำว่าเวฟหนึ่งสองห้า ไอ อยู่ด้านข้างนิดนึงฮะเป็นโทนโครเมียมนะครับ ตัวสีรถฮะสีแดงนะไม่ว่าจะเป็นตัวสีของ fairing นะฮะหรือว่าจะเป็นตัวกันตกนะครับก็เป็นโทนสีแดงครับ เป็นแดงแบบแดงเข้มๆออกน้ำตาลนะฮะตัวนี้ดูแล้วนะครับแต่สีที่มาตัดอีกตัวหนึ่งก็คือตัวเบาะนะฮะแล้วก็ล้อแม็กที่เป็นโทนดำเลยนะครับแล้วก็มาที่คอนโซลนะที่เป็นสีเทาคอนโซลตัวกลางแล้วก็ฝาครอบแฮนด์นะครับก็จะเป็นโทนเทานั่นเอง กุญแจครับกุญแจรุ่นนี้นะก็จะเป็นกุญแจล็อกนิรภัยสองชั้นนะครับนะก็จะมีให้อยู่สองลูกด้วยกันฮะตัวลูกกุญแจนะครับถ้าเราจะเปิดสวิตช์การใช้งานก็เปิด ขวาสุดนะครับก็มาตำแหน่งนี้ฮะก็คือตำแหน่งนี้แต่ถ้าเราจะเปิดเบาะเราหมุนมาตรงนี้แล้วก็กดเข้าไปก็คือเป็นการปลดล็อกเบาะนั่นเองนะครับนี่คือในส่วนของตัวกุญแจช่องเก็บของด้านหน้ามีให้นะครับสามารถใส่ขวดน้ำนะได้นะฮะรองรับน้ำหนักได้ประมาณ น่าจะเป็น หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับนี่เลยนะครับแล้วในส่วนของกล่องเก็บของใต้เบาะฮะนี่คือโทนเบาะฮะเบาะเป็นเบาะตอนเดียวยาวนะครับเป็นโทนสีดำมีรอยตะเข็บนิดนึงครับอยู่ด้านข้างนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนั่งแบบติดหนึบนะฮะกว้างใหญ่นั่งสบายเปิดขึ้นมานะครับก็จะมีกล่องเก็บของอยู่ด้านใต้ ใหญ่นะครับตัวนี้สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบ น่าจะเต็มใบก็ได้นะครับถือว่าใหญ่มากนะครับแล้วก็ค่าความประหยัดก็จะมีการแจ้งใน Eco Sticker อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อน้ำมันหนึ่งลิตรนะครับและราคาก็อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน ห้าร้อย บาทนะครับ นี่เลยกล่องเก็บของนะครับมีก็จะมีคู่มือใช้งานนะครับก็จะมีการแจ้งว่าเติมน้ำมันได้อะไรบ้างนะก็คือเก้า เก้าหนึ่ง เก้าห้า หรือรองรับถึง อี ยี่สิบ เลยทีเดียวนะครับ นี้ก็จะมีปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะถังน้ำมันนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับความจุอยู่ที่ห้าลิตรกว่าๆนะครับ กล่องเก็บของใต้เบาะ ค่าคิดเป็นปริมาตรก็ประมาณสักสิบเจ็ดลิตรประมาณนั้นนะครับโอเคครับ มาดูที่ส่วนของโช้คครับ โช้คหลังเป็นโช้คคู่นะครับ สปริงโทนสีเทานะครับ เป็นโช้คคู่ ทาง Honnda ก็แจ้งว่าเพิ่มระยะยุบตัวก็ถือว่าการทำให้มีความนิ่มนวลครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้าหลังนะครับ ก็สร้างระยะยุบตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็การรองน้ำหนักต่างๆนะครับ ก็จะโอเค แล้วในส่วนของเครื่องยนต์นะเป็น all new เลยนะฮะ all new all new Wave หนึ่งสองห้า ไอ เป็นระบบเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดนะครับ แล้วก็ เป็น ระบบเกียร์ก็คือเกียร์วนนะฮะเหยียบ หนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะถ้ารถหยุดนิ่งนะฮะเหยียบอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นเกียร์ว่าง ไม่ต้องไปเหยียบถอยหลังนะครับ ก็คือเหยียบดันไปหน้าก็จะเป็นเกียร์ว่างให้ทันทีนะครับ ถ้าค้างอยู่ที่เกียร์สี่นะฮะ แล้วก็ รถครอบครัวก็จะมีตัวบังโซ่นะครับ ก็จะประมาณนี้ฮะในบังโซ่ในทรงสวิงอาร์มก็จะมีการแจ้งความตึงหย่อนนะครับ หรือ การเติมลมยางต่างๆนะก็จะมีการแจ้งบอกนะครับ โทนก็เป็นโทนล้อแม็กสีดำนะครับ โอเคครับ มาดูที่ตัวเบรกด้านหลังนั้นจะเป็นดรัมเบรกอยู่นะครับ เป็นดรัมเบรกด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกนะครับ ดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลังนะครับ ยางหรือว่าวงล้อก็ขอบ สิบเจ็ด นะครับ โอเคครับ มาดูที่ระบบไฟครับ ตัวไฟนั้นเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ซึ่งไฟหน้าจะอยู่ที่ ตัวครอบแฮนด์ข้างบนนะครับ แล้วก็ตัวลงมาข้างล่างก็จะมีไฟเรไลท์ต่างๆ และไฟเลี้ยวนะครับ และเพิ่มเติมครับ ตัวนี้ไฟท้ายเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะครับนะฮะนี่เลยครับไฟ แอล อี ดี แต่ไฟเลี้ยวยังเป็นไฟแบบ แบบไส้แบบหลอดอยู่นะครับ ในส่วนของตัวเรือนไมล์นะครับก็เป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะครับ ก็คือผสมกับตัวอนาล็อกนะครับ ก็คือแบบเข็มก็จะมีการแจ้งมาตรวัดความเร็วนะครับ แล้วก็ตัวดิจิตอลก็จะมีการแจ้งไมล์รวมนะครับ หรือเป็นเกียร์อย่างนี้ฮะก็จะมีการบอกเป็นดิจิตอลในตัวสัญญาณไฟต่างๆ จะอยู่บริเวณด้านบนฮะอยู่โซนนี้นะฮะก็จะมีการแจ้งสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา หรือจะเป็นสัญญาณ หัวฉีดนะครับ แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์นะครับ ก็เป็นออกดีไซน์ใหม่เลยนะครับ นี่เลยฮะในส่วนของสวิตช์ก็ ด้านขวาก็จะเป็นสตาร์ทนะครับสวิตช์สตาร์ทด้านซ้ายก็จะเป็นไฟต่ำสูงแตรหรือแม้กระทั่งตัวไฟเลี้ยว ซ้ายขวานะครับ โอเคครับ ในส่วนของอย่างที่แจ้งไปที่ว่าเป็น all new ก็คือเครื่องยนต์ใหม่เฟรมใหม่นะครับ ก็คืออาจจะใช้ร่วมกับ เวฟ หนึ่งสองห้า รุ่นก่อนอาจจะไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าเครื่องยนต์เป็นบล็อกใหม่เลย all new นะครับอาจจะเป็นลักษณะว่าลูกเล็กชักยาวนะครับ หรือประมาณนี้นะฮะหรือตัวโครงก็หนึ่งนะทำให้ น้ำหนักเบานะครับมากยิ่งขึ้นการควบคุมการทรงตัวนะครับการบังคับการขับขี่ก็จะทำให้คล่องตัวในการขับขี่การควบคุมต่างๆก็จะได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวห้องเครื่องอีกตัวหนึ่งก็คือจะมีตัว ระบาย เขาเรียกว่าเป็นการหล่อลื่นนะฮะในห้องลูกสูบนั่นก็คือมีการเขาเรียกว่าออยเจ็ตนะฮะก็คือฉีดน้ำมันเชื้อน้ำมันเครื่องนะครับเข้าไปใต้ลูกสูบนะครับก็ทำให้การหล่อลื่น ได้ดีขึ้นระบายความร้อนได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็วันนี้ครับ ทางช่อง Motorcycle Review ก็นำทุกท่านมาพบกับการรีวิวในเว็บ All New Wave หนึ่งสองห้า โทนสี แดงเทานะครับ โอเคครับหากทุกท่านได้ชมได้ดูแล้วนะครับเห็นสีสันนะครับสามารถไปดูเปรียบเทียบกับสีต่างๆที่เราลงไปก่อนหน้านี้ได้นะครับเพราะว่าทางช่องเองนะครับก็ได้นำสีอื่นๆนะตัวท็อปนะฮะตัวล้อแม็กนะครับ ลงไปแล้วบางส่วนนะครับบางรุ่นบางสีนะครับแล้วก็จะมีรุ่นล้อซีรวดด้วยนะครับและวันนี้ก็มาดูในโทนสีแดงเทาล้อแม็กนั่นเองโอเคครับยังไงแล้วหากท่านใดได้ชมได้ดูมีความคิดเห็นสามารถพูดคุยกันได้กับ ทางทีมงานนะฮะใต้คลิปนี้เลยครับยังไงแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีเสมอมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยด้วยกันแล้วกันครับและอย่าลืมกดกระดิ่งครับเราจะได้เป็นการแจ้งเตือนหากลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ไม่พลาดนั่นเองนะครับและท่านใดที่อยากจะ โทรสอบถามสามารถโทรสอบถามได้นะฮะที่เบอร์ใต้คลิปนี้เลยเดี๋ยวเราแปะเบอร์โทรไว้ให้นะครับสอบถามรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับรุ่นรถนะครับ โอเคครับวันนี้ฮะทางช่อง Motorcycle Review ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ